ขับ แล้วก่อนที่ผมจะสตาร์ทรถ ผมจะหันหลังมาบอกว่า พี่น้อง ผมขับรถไม่เป็น แล้วผมถามว่าท่านจะไปกับผมไหมต้องถามเลย ผมว่าท่านรักผมแค่ไหนผมก็ไม่ไป ถูกต้องไหมครับ สวัสดีครับท่านบก.รบกวนนะครับ ไปคนเดียวนะครับ ผมจะไป รถคันอื่นก็ว่างถูกไหมเหมือนกัน วันนี้ พออย่าแสดงให้คนอื่นอ่อนรู้ว่าเราอะไรครับเพิ่งเป็น เพราะผอ.วันนี้ตำรวจพลเมืองมีทั่วประเทศนะครับ มีทั่วประเทศและอยู่ร่วมกันมาก ถ้าท่านไม่เป็นท่านก็หาผอ.ที่เขาอะไรครับ ที่มีความรู้มากกว่าเราไปคุย อย่าไปคุยแบบในขณะไม่เป็น นะครับ คุยแบบข้างๆครูคุยไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะพาท่านตก น้ำตายได้ ท่านไปดู เคยเข้าไปในห้อง ICU ไหม เคยเข้าห้อง ICU ไหมมีห้อง ICU ไหนบ้างเอาคนป่วยสองคนมาอยู่รวมกัน เคยเห็นไหม ที่เอาสองเตียงพร้อมกันมาอยู่ในห้อง ICU ส่วนใหญ่เขาจะไม่มาอยู่รวมกัน เพราะถ้าท่านนึกภาพแล้วเอามาอยู่รวมกัน สมมติผมนอน ICU ห้องนี้ นอนห้องกับเขากับอีกคนหนึ่ง แล้วผมก็ต่างคนต่างลืมตาได้ทั้งคู่ ผมก็จะเหลือบไปปล่อยตายแล้วนะครับ สายยางอยู่ลุงตุงนางเลย อีกคนมันก็จะบอกมันก็เหลือบมาโอ้ยเหรอสายยางที่ลุงตุงนางอยู่ ท่านเข้าใจความหมายว่า คน ICU อยู่ไอกับ ICU อยู่ด้วยกันตายทั้งคู่ไหมครับ ตายทั้งคู่ นะครับ เพราะเราจะนึกว่าใครจะตายก่อนกัน เหมือนกันวันนี้เขาจะไม่เอาคน ICU ไปอยู่ในห้องเดียวกัน โอเคไหม นั้นวันนี้ผอ.ที่อาการ ICU เหมือนกันไม่ควรคุยกัน โอเคไหมครับ เพราะมันจะเกิดอาการตายทั้งคู่ได้ พอเข้าใจไหม เอาไงตัวเอง แล้วเธอคิดว่าไง ก็ช่วงนี้ก็ดูแล้วน่าจะไม่รอดเหมือนกันนะเว้ยนะครับ สรุปมัน ICU คุยกันอะ จะคุยเรื่องอะไรคน ICU คน ICU จะคุยเรื่องกำลังใจไหมไม่มีทางโอ้สายยางเยอะอดทนนะเว้ยเดี๋ยวก็หลุดนะเว้ยมันมีหรอนะครับ ก็จะมองหน้ากันแล้วแค่ส่งสายตาไปกูก็จะตายแล้วนะครับเพราะอะไรก็โอ้โหสภาพนั้นมันจะรอดไหมเนี่ยนะครับอีกคนนึงก็จะมองโอ้สภาพนี้ก็จะรอด วันนี้เขาต้องแยกกันอยู่โอเคไหมครับ สรุปวันนี้รบกวนแยกกันอยู่นะครับ ICU ทั้งคู่อย่าอยู่รวมกัน โอเคไหมถ้าอยู่รวมกันวิบัติเกิดขึ้นทันทีนะครับ วันนี้เราต้องหาคนที่นั่นแปลว่าเห็นไหมคน ICU เขาจะต้องแยกไปอยู่คนเดียว เขาจะไม่ให้ใครรู้ นี่เล่าประสบการณ์ตอนผมอยู่ ICU นะครับ ตอนที่จะกำลังผ่าตัดสมองนะครับ เวลาเรามีอุบัติเหตุอะไรในตัวเราปุ๊บเนี่ยพยาบาลจะวิ่งมาเลยกรูมาเลย เพราะเขาจะรู้เราหมดว่าเราเป็นอะไร ถูกต้องไหมครับนั้นคนที่อยู่ ICU จะต้องมีคนคอยดูแลไหมครับ